Gut. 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 Okay, stop.
Super. อืม
Auf, auf.
โอเค ถอยออกลูกถอยถอยถอย
Auf.
ตอกเขามาให้แน่นนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้เรียบแบบนี้นะคะ ดีงามเนาะทำง่ายมากนะคะ คิม
Weg. Ziehen, ziehen zu dir.
ลุกขึ้นลุกขึ้น
Oh. Nicht reißen da, ja. Ein, ja. Gut.
เดี๋ยวไล่ทางโน้นก่อนลูกไล่ทางโน้นก่อน ทางนี้ทางนี้
So, so,
สบายสบายวันนี้ สบายไหม
ฮะ
สบายไหม
เอ๊ะ
เพนมี power เยอะเปล่าวันเนี้ยได้กินต้มยำแล้ว ต้มยำกุ้งละ power เยอะเปล่าวันนี้ ฮะ
อี
yes
โอ้วิธีบ้านโมเทีย
อ่าฮะ วันนี้ก็
เออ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 
น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวเนาะนี่
นี่
เราก็ทำได้ประมาณนี้นะคะ
ich schneide nochmal oder wie Papa?
คือแบบ ง่ายกว่าที่คิดนะคะ
Ich schneide.
ตอนแรกแม่จ๋าคิดว่าจะยากนะคะ แล้วก็ย่านป๊าป๊าเฮ็ดบ่ไหวเนาะ
Und ich schneide.
แล้วก็ย่านป๊าป๊าปวดหลังนะคะ
Ja.
ย่านป๊าป๊าเฮ็ดบ่ไหว แล้วก็ปวดหลังย่านเขาใส่ยากอย่างประมาณนั้น แต่ว่า
Noch mehr.
พอลองมาเฮ็ดแล้ว คือง่ายมากแล้วคือทุกคนไม่อยากหยุดอยากทำให้เสร็จในหนึ่งวันนะคะนั่นแหละแต่ว่านั่นแหละมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะนะคะ
Aber grad den Strich.
ก็เลยทำวันละนิดละหน่อยไปนะคะ นี่ได้ตัวช่วยคนเก่งนะคะ
Okay.
ได้ผู้ช่วยคนเก่งนะคะ ช่วยป๊าป๊าได้เยอะเลยที่อืม good boy เก่งมากๆลูก
Gut, auf den Strich bleiben auf den.
ระวัง มือหนูนะ อืม
Auf den.
โอเค มามาช่วยจับ อือดูเส้นตรงๆลูกตรงๆ อือ
Und da anschneiden einmal.
โอ้อย่าไปทำเยอะเดี๋ยวไปโดนแผ่น
Nein, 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 da mehr. Not this way. Because must more.
อือฮึ
Anschneiden.
โอ้
Oh, du bist weg, Papa, du bist weg.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ขยับตรงนี้มาได้ลูกอ่าโอเค ได้ละอือฮึเมื่อคืนหนูไปดูคอนเสิร์ตป๊าป๊าเป็นไงบ้างลูก
Um, I like it.
โอ้
Papa, we.
ไลฟ์ปะปาเวเขาบอกว่าเขาชอบคอนเสิร์ตป๊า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 ทำไงบ้างลูกป๊าป๊าทำไงบ้าง
Mhm.
And what about you ป๊าป๊าคอนเสิร์ต
Gut.
Good. And then
Then
แอน โอมาทำยังไงลูกโอมาทำยังไงที่คอนเสิร์ตโอมาทำไง
Uh,
<laughs> โอมา dancing ฮะ
yes, can do it.
rock concert from ป๊าป่า ป๊าป๊าบอกว่าย่าน่ะไม่ได้ไปอ่าดูป๊าป๊าเล่นคอนเสิร์ตน่าจะสิบกว่าปีแล้วนะคะ
Alex.
แล้วเมื่อคืนก็เลยบอกว่าเออย่าต้องไปต้องไปอะไรอย่างนี้เอ
Papa.
อย่าก็เลยมานำ สนุกมากนะคะบอกเลยแต่ว่าเสียดายเนาะที่ว่านั่นแหละต้องตัดเสียงออกนะคะ เอาเสร็จแล้วเหรอ
Ah, ah, uh, ah, oh,
แผ่นเนี้ย
ah, ah.
จับวางจับวางเลยโอ้ง่ายแท้ แบบนี้เราต้องเปลี่ยนทุกห้องแล้วนี่ป๊าป๊าเอ้ย ถ้า รู้ว่าทำง่ายแบบนี้มาม่าเปลี่ยนนานแล้วนี่ห้องครัวนี่
Genug!
ย่อ super good job
Oh, ja, nur mehr
Alex, die brauchen wir ruhig, schau.
อือฮึ เดี๋ยวมา หนูทำอะไร แก้วป๊าป๊าจะแตกนะลูก เร็วๆอือฮึ มาลงมาของวางอยู่บนนั้นน่ะจะหล่นนั่นน่ะลงมา มาช่วยป๊าป๊าจับหน่อยป๊าป๊าจะตัดอันใหม่แล้วลูก
Mm. Mm.
ไออย่างนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้น่ะมาม่าก็น้ำมูกไหลอยู่นี่ แดดออกแล้วนี่วันนี้นี่ อากาศอุ่นๆนิดนึงแต่ว่าทำงานทำไปทำมาก็ร้อนเมื่อเช้าป๊าป๊า อ่าก่อไฟฝิงนะคะนี่ ป๊าป๊าก่อไฟฝิง ทำไปทำมาก็ร้อนวันนี้ก็เลยเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้หนูทำอะไรคะ
I'm working floor
and
and I like it.
อ่าฮะ and how you can do ฮะ
We hammer out old one and we put it in fire
อือฮะ
and now we put another other one.
อืมสวยเปล่าลูก
Yes,
อืม
okay. And now I look at the video.
Ja.
เออ
Jetzt.
อือหือ พิติกแล้วก็ตัดตัดตัด เครื่องตัดอยู่ไหนลูก โอเคป๊าป๊าเอามาแล้ว อาจับไว้จับไว้ Yes, super. โอ้ ทำไมไอแท้
Mama,
หืม
where are where are Schleifen?
ไม่รู้เหมือนกัน หนูไปไว้ไหนช่วยป๊าป๊าก่อน
I have it before, Mama. Where? Where? You where you leave it?
I don't know where, somewhere.
Hmm. I cannot see where where you leave it.
มาม่าไม่เห็นเหมือนกันลูกบึงช่วยป๊าป๊าทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ป๊าป๊าทำง่ายมากเลยวันเนี้ย คล่องแคล่วมากเลย ซุปเปอร์สิ ฮะ Ah, the one new one baby.
See.
Yes. อือฮึ อ่ามีคนเล่นดนตรีให้ฟังด้วย
The problem is if we have too much under,
อือฮึ
here it's up.
โอเค ก็คือถ้าพื้นอันเนี้ยสูง แล้วไม้เขาจะเด้งขึ้นนะคะ หนูเล่นเพลงอะไรลูก
A little bit hammern.
ฮัลโหล baby หนูดีดกีตาร์ร้องเพลงอะไรคะ อ้าวไม่รู้ด้วยว่าร้องเพลงอะไรเล่นเพลงอะไร เอาเล่นดูซิป๊าป๊าเล่นยังไงเมื่อคืนน่ะ ป๊าป๊าดีดกีตาร์ยังไง
We talk.
Only singing only ไม่ใช่ talking <laughs> เขาบอกป๊าป๊า ป๊าป๊าไม่ได้เล่นดนตรีป๊าป๊าร้องเพลงพูดอย่างเดียวมาสัน
Okay.
เหลือประมาณอีก อีกสองแผ่นนะคะ ก็คิดว่าอ่าที่เราซื้อมาเนาะน่าจะเหลือกล่องหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งน่าจะเหลือ อันนี้ ก็
I think we must open new one. <laughs>
ทำไมอ่ะ อันนี้น่าจะพอมันเหลืออยู่ได้เหรอป๊าป๊า
Hmm?
อันนี้น่าจะเหลือนะนี่กล่องเนี่ย เพราะเราต้องใช้อีกแค่เท่าไหร่สองแผ่นสามแผ่นเอง แล้วอันเนี้ยมันเหลืออยู่ตั้งสี่แผ่นนู่นน่ะ กล่องเนี้ย อือฮึ
Mm-hmm.
โอเคไหม
Wrong side.
อายะ นี่ นี่เห็นไหมก็ลงล็อกแล้วนะคะ ง่ายมากยกขึ้นหน่อยแล้วก็ข่มลง นี่ถ้าเกิดว่าช่องเขาห่างไปเราก็เอาค้อนเอาอะไรเคาะหน่อยนะคะก็จะไม่เห็นเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสำคัญคือถ้าเกิดว่าเขาเศษแบบนี้นะคะเราต้องตัดใส่เอามาใส่ก่อนเนาะเราถึงจะไปขึ้นแผ่นใหม่ได้นะคะไม่งั้นก็คือจะขึ้นแผ่นใหม่ไม่ได้แล้วก็จะทำยากนะคะ เขาจะต้องเอาแผ่นใหม่มาตัดให้ได้ขนาดตรงนี้แล้วก็ไปขึ้นแผ่นใหม่นะคะ ไปแล้วหนีไปเล่นคนเดียวแล้วคนเก่งของเรา เล่นคนเดียวอยู่คน ฮัลโหล อย่าทำของพังนะ โอเค
Okay.
ตังเก Perfect ป่ะป๊าฮะลงล็อกเลยเรียบร้อย อือหือ เป็นแผ่นเศษนะคะที่เราจะต้องตัดมาใส่เนาะอันนี้แผ่นเต็มเขาจะถึงแค่นี้นะคะแล้วก็แผ่นเศษเนาะนี่เราตัดมาใหม่ ลงล็อกได้อย่างง่ายดายนะคะ คือแบบง่ายมากนะคะ โอเค แล้วเราก็จะเสร็จแล้วเหลืออีกแผ่นหนึ่งนะคะ นี่เหลืออีกแผ่นเต็มแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัดแผ่นเล็กๆแบบนี้มาใส่อีกนะคะนี่ประมาณนี้แล้วก็จบงานสำหรับการปูพื้นของเรานะคะ นี่นะคะถึงตัดใส่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะคือง่ายมากนะคะเออขอแค่ให้เราวัดได้ถูกต้องตามขนาดนะคะที่เราต้องการเนาะจับวางจับวางเขาก็ลงล็อกของเขาทั้งหมดเลยนะคะ ดีงามค่ะ เสร็จยัง
Mama, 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 chocolate.
นั่นไงห่อไปตรงนั้นเอาเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว
Mama, chocolate.
อีกอันเดียวเหรอ
Mama, chocolate.
ดูช็อกโกแลตเอาเลยโอเค วันนี้พื้นของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการเก็บขอบนะคะเก็บคิ้วเก็บกันเปื้อนอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ
Und ich habe nur Akku mehr.
ฮะ หนูดูดฝุ่นเสร็จแล้วบ่
Und Papa, ich habe nur Akku.
โอเคเอาชาร์จแบตไว้ก่อน โอเค เราเคลียร์ดูดฝุ่นดูดนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำต่อไปก็คืองานเป็นคิ้วเป็นกันเปื้อนเนาะเออนี่แหละประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปูพื้นใหม่ของเรานะคะ แล้วงานต่อไปนะคะ วันหลังเราจะมาทำใส่คิ้วใส่กันเปื้อนกันเนาะแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาใด ๆ ในการทำพื้นใหม่ในครั้งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ